รายงานภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดลพบุรี ประจำเดือนตุลาคม 2566 มีสัญญาณขยายตัวเมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน ด้านอุปทานหรือการผลิตขยายตัวจากภาคบริการ จากจำนวนนักท่องเที่ยวและผู้เยี่ยมเยือน ยอดขายสินค้าทั้งปลีกและส่ง และการบริหารราชการ ภาคเกษตรกรรม ขยายตัวจากปริมาณผลผลิตสุกร ปริมาณผลผลิตไก่เนื้อ และปริมาณผลผลิตข้าว ในขณะที่ภาคอุตสาหกรรมหดตัวจากปริมาณการใช้ไฟฟ้าอุตสาหกรรม ส่วนด้านอุปสงค์หรือการใช้จ่ายขยายตัว โดยการบริโภคภาคเอกชนขยายตัวจากภาษีมูลค่าเพิ่มรวม การใช้จ่ายภาครัฐขยายตัวจากการเบิกจ่าย รายจ่ายลงทุน และรายจ่ายประจำ ในขณะที่การลงทุนภาคเอกชนหดตัวจากจำนวนรถยนต์เพื่อการพาณิชย์จดทะเบียนใหม่ และสินเชื่อเพื่อการลงทุน รายได้เกษตรกรขยายตัวจากผลผลิตภาคเกษตรกรรม ในขณะที่ราคาผลผลิตภาคเกษตรกรรมหดตัวตามการลดลงของราคาสินค้าเกษตรในท้องตลาด ด้านการคลัง ผลการจัดเก็บรายได้และรายได้นำส่งคลังลดลงในขณะที่รายจ่ายรวมเพิ่มขึ้น และดุลเงินงบประมาณขาดดุล ด้านการเงิน สภาพคล่องในระบบสถาบันการเงิน ปริมาณเงินฝากรวม และปริมาณสินเชื่อรวมหดตัว เสถียรภาพเศรษฐกิจ อัตราเงินเฟ้ออยู่ที่ร้อยละ -1.3 สำหรับการจ้างงานขยายตัวดีขึ้น สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สำนักงานคลังจังหวัดลพบุรี